สวัสดีครับ พบกับ Data Trusted Power นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้ารุ่น APU 3624 นะครับ ตัวนี้ที่เราเอามาให้ดูเนี่ย จะเป็นแบบ 1 สวิตช์3ช่อง 4 USB ครับผม ตัวนี้นะครับ จะมีความพิเศษตรงที่จะมีช่อง USB 2.4A มาให้เนี่ย ถึง 4 ช่องด้วยกัน มีทั้งสายไฟมาตรฐานมอก circuit breaker มาตรฐาน เต้าเสียบมาตรฐาน และวัสดุไม่ลามไฟนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กกลม ก็จะมีให้เลือก 2 สีด้วยกัน สีแรกเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็สีชมพู ขนาดความจุเนี่ยก็คือ 250 โวลต์ 10 แอมป์ max load สูงสุด 2,300 วัตต์ครับผม เจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีประกันถึง 3 ปีด้วยกัน คุ้มครองสูงสุดถึง 300,000 บาทครับสำหรับรุ่น APU 3624 นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ